สวัสดีครับ ผมสุริยานกพุ่มนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ประจำฟอร์ดขอนแก่นสหชัย สาขามิตรภาพนะครับ วันนี้มีความยินดีนะครับ ก็คือจะมานำเสนอเป็นรถ Ford Everest นะครับ เป็นโฉมปัจจุบันนะครับผมมีทั้งรุ่นสปอร์ตนะครับผมที่เน้นความดุดันนะครับ ต่อมาตัวนี้นะครับก็คือจะเป็น Everest สี่คูณสี่ Titanium Plus นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าออปชันของตัวรถเนี่ยมันมีความแตกต่าง มีจุดด้อยและจุดเด่น หรือมีการดีไซน์ที่แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้าชมเป็นจุดๆเลยนะครับ มาดูที่ตัวรถนะครับ จะเห็นได้ว่าการดีไซน์ของรถทั้งสองฝั่งเนี่ยมีการดีไซน์ที่แตกต่างกัน ตัวสปอร์ตเนี่ยจะเน้นโทนสีดำนะครับผมก็คือการตกแต่งการดีไซน์เนี่ยอย่างเช่นชุดโคมไฟหน้านะครับจะเน้นเป็นสีดำล้วนๆเลยนะครับ พร้อมกับตัวหนังสือนะครับโลโก้เอเวอเรสต์ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีดำเช่นกันนะครับ มาที่ด้านเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเหมือนกันนะครับผมเพียงแต่ว่าตัวนี้เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าทำงานควบคู่กันกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดเหมือนกันนะครับผมมาดูที่ตัว Titanium Plus กันบ้างนะครับ Titanium Plus ตัวนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับการดีไซน์ของตัวรถเนี่ยเน้นให้ไปทางหรูหรานะครับจะเน้นตัวกระจังหน้าเนี่ยตัดด้วยสีโครเมียมนะครับผมพร้อมตัวหนังสือเนี่ยเป็นสีโครเมียมเช่นกันนะครับตัวไฟหน้าเนี่ยมีการดีไซน์ให้เป็นสีแบบโครเมียมนะครับเครื่องยนต์เช่นกันครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเช่นกัน แต่ว่า มาพร้อมกับเทอร์โบแบบ สอง ลูกนะครับเป็น bi-turbo นะครับทำให้เครื่องยนต์ตัวนี้มีแรงม้าถึง สองร้อยสิบสาม แรงม้านะครับผมทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดเช่นกันนะครับผมมาที่ด้านข้างนะครับการดีไซน์ชุดล้อนะครับที่แตกต่างกันก็คือตัวนี้จะเน้นเป็นสีดำนะครับผมล้อเนี่ยเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วเท่ากันทั้งคู่นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสี two-tone นะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสีดำนะครับ เห็นไหมครับความสปอร์ตนะครับดูดุดันนะครับมากขึ้นนะครับผมต่อมาการดีไซน์ด้านข้างนะครับห้องโดยสารและมิติของตัวรถเท่ากันนะครับผมมาที่ด้านท้ายนะครับด้านท้ายเนี่ยก็คือจะมีการดีไซน์ที่แตกต่างกันโดยที่ว่าตัวด้านท้ายของตัวสปอร์ตเนี่ยจะเน้นเป็นสีโทนดำนะครับ ทั้งสองรุ่นนี้นะครับจะมีระบบเปิดปิดฝาท้ายแบบ hands-free เช่นกันเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเนาะว่ามันสามารถทำงานได้ได้ทั้งคู่มานะครับมาเริ่มจากตัวพัดนะครับ ตัวนี้เห็นไหมฮะ เปิดฝาท้ายได้เช่นกัน เปิดปิดได้ทั้งคู่นะครับผม ครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ย ภายในนะครับตัวสปอร์ตเนี่ยภายในจะเน้นเป็นสีดำนะครับผมสำหรับรุ่นกลางตัวนี้เนี่ยส่วนเบาะจะเป็นสีคอนยา แล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับสองรุ่นนี้ที่ผมได้พานำเสนอนะครับผม กับราคารถคันนี้นะครับรุ่นสปอร์ตนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับณตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะครับ ให้ราคาเหลือแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับกับออปชั่นที่ผมนำเสนอไปตัวรถเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับ ต่อมาเป็นรุ่นไทเทเนียมพัทนะครับผมจากของเดิมราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ในราคาพิเศษลงมาเหลืออยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดมีความสนใจอยากจะมาดูรถเข้ามาดูรถที่โชว์รูมเราได้ครับฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามิตรภาพและสาขามะลิวัลย์นะครับส่วนผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเพราะว่าฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคลิปใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีครับสวัสดีครับ